พื้นฐานที่เป็น อาร์ พี จี แล้วก็ใส่การต่อสู้เป็นระบบการ์ด เนื่องจากการเล่นที่เป็นระบบการ์ดเนี่ยมันก็แปลกใหม่มากในเวลานั้น และการต่อสู้ที่ทำเหมือนแอนิเมชันหลังจากการเลือกการ์ดแค่นี้เนี่ยก็ว้าวมากๆแล้วค่ะ
悟空の最強の敵がついに出現した。超リアルのスリーディーバトル、パーティープレイで地球を守る。ドラゴンボール Z 強襲サイヤ人。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าเราจะมาย้อนเวลารีวิว แฟมิคอมในความทรงจำ Dragonball Z Kyoushuu! Saiyajin ประเภท อาร์ พี จี Card Game ผู้พัฒนา Bandai ปีที่วางจำหน่าย หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนื้อเรื่องนะคะก็จะจับเหตุการณ์ไปใน Dragon Ball ตั้งแต่ลาดิสเนี่ยลักพาตัวโกฮังไปค่ะ จนถึงการต่อสู้กับเบจิต้าโดยมีเนื้อหาที่เพิ่มมาจากมังงะเข้ามาส่วนหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องของกาลิกจูเนียร์จาก movie เข้ามาผสมด้วยดราก้อนบอล แซด สาม นะสำหรับบ้านเราเนี่ยเท่าที่เก่าเราได้ยินมานะคะ มันก็คือตำนานของเด็กผู้ชายในยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ นั่นเองค่ะ พื้นฐานที่เป็น อาร์ พี จี แล้วก็ใส่การต่อสู้เป็นระบบการ์ด เนื่องจากการเล่นที่เป็นระบบการ์ดเนี่ยมันก็แปลกใหม่มากในเวลานั้น และการต่อสู้ที่ทำเหมือนแอนิเมชันหลังจากการเลือกการ์ด แค่นี้เนี่ยก็ว้าวมากๆแล้วค่ะ แถมได้เล่นกับกลุ่มนักรบ แซด เนี่ยมาอยู่ในทีมอีกหลายคนด้วยค่ะ แล้วก็มีมินิเกมใส่มาให้อีกด้วยความยากนะคะให้ แปด เต็มสิบ อาร์ พี จี ที่ต้องฟาร์มอย่างหนัก แถมไปลุ้นหน้าการ์ดอีกค่ะ ความสนุกก็ให้ แปด เต็มสิบ ค่ะ การเดินที่ถูกจำกัดด้วยตัวเลขบนการ์ด และแผนที่ที่หาทางไปลำบากเกร็ดเพิ่มเติม มีรุ่นพี่นะคะ ได้บอกเกาลัดว่าเกมนี้เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในเกมที่ราคาแพงมากๆในไทยในสมัยนั้นค่ะ ซึ่งมีราคามากกว่า สองพัน บาทในขณะที่ราคาทองคำในช่วงนั้นนะคะ บาทละ สี่พัน กว่าบาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ